สวัสดีครับ ผมช่างเป้ RC Hatyai Modify นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรถของน้องอาร์มสงขลานะครับ ก็ ตัวนี้ก็เป็น All New D-Max ครับผม ตัวหัวกระสุนครับ เอามาทำใหม่ เก็บรายละเอียดเหมือนจริงครับ มาทำใหม่ ใส่ตัวนี้ ด้านท้ายก็เป็นฝาท้าย เก็บรายละเอียดเหมือนจริงนะครับ เอาฝาท้ายออกนะครับ ตัวนี้ยุบท้ายเหมือนจริงครับผม แต่เครื่องเสียงด้านท้ายไม่มีครับแต่ว่าเราใส่เป็นเครื่องเสียงตู้ในแทนครับ มีแผงประตู มีเบาะชิปคอนโซลก็มีไฟหมดครับ เปลี่ยนใส่เครื่องด้านหน้า เพราะว่า body รถเดิมๆมันมาก็นี่ครับ เป็นรถ จากทางโรงงาน ผลิตออกมาก็เป็นมีแค่นี้ครับ ไม่มีอะไรเลยครับ ฝาโปร่งเปิดปิดไม่ได้ท้ายกระบะก็ไม่มีครับ ไม่ลึกครับนี่ body เดี๋ยวผมแกะดู นี่ครับ body เดิมๆนี่ครับ ท้ายไม่มีเปิดไม่ได้ ประตูก็เปิดไม่ได้ครับ นี่ครับกระจังหน้าอะไรก็เก็บไม่มีร่องไม่มีอะไรครับผม ตอนนี้ก็เอามาทำใหม่ครับ น้องก็สั่งแต่ตัวนี้ก็ทำสีใหม่ด้วยนะครับ นี่ถ้าเป็นสีจากโรงงานก็ จะเป็นสีออกอย่างนี้ครับ อันนี้ทำใหม่มันจะดูเหมือนจริงกว่าครับ นี่คนละเรื่องกันเลยครับผม รายละเอียด ทำกับไม่ทำนี่ดูท้ายครับ ด้านท้าย ทำกับไม่ทำนี่ต่างกันเยอะนะครับ นี่ครับ เราทำใหม่ นี่ เครื่องด้านหน้า นี่ครับด้านหน้า เก็บซี่ เก็บกระจังหน้าทำใหม่หมด ใส่เครื่อง โอเค เรามาดู รถกันต่อครับ ในในรายละเอียดของคันนี้ ตอนนี้ก็ฝาโปร่งก็ผมทำแบบถอดได้ครับ ถอดได้ด้วย จะมีเป็นแง่งแม่เหล็กอยู่ครับ ใส่ มีช่องใส่อยู่ครับ นี่ปิดปั๊บ แม่เหล็กดูดครับ คันนี้ก็เป็น รถทำเครื่องเสียงตู้ในนะครับ เก็บเครื่องเสียงจะอยู่ด้านในแทนครับ มีเบาะมีชุดคอนโซล ตู้ครับตู้ด้านในเครื่องเสียง เปิดฟังได้ปกติครับผม สนใจก็ สั่งทำได้นะครับ ที่ร้านเป้ RC Hatyai Modify ครับผม ก็มีสาขาเดียวที่หาดใหญ่นะครับ หรือไปติดตามผลงานดูตัวอย่างได้ใน Facebook หน้าแฟนเพจ หรือใน ไลน์นะครับ แอดไลน์มาก็ได้ครับผม หรือกด พิมพ์หน้าก็เลยครับว่าช่างเป้ RC Hatyai มันจะขึ้นมาให้เลยครับทั้งหน้าแฟนเพจทั้ง ใน YouTube ครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามผลงานมาตลอดครับผม ก็ จบการรีวิวไว้เท่านี้นะครับ สนใจก็สั่งทำได้นะครับผม นั่นก็เดี๋ยวจะผมจะถ่ายรีวิวรถ ให้ดูนะครับ รายละเอียด นี่ครับ เดี๋ยวหมุนให้เรื่อยๆ นี่ประตูก็เปิดปิดนะครับนี่ ครับ มีแผงประตูมีเบาะ เวลาลูกค้าสั่งก็ เลือกสีได้นะครับ สีท้ายนี้หรือว่าสีในชุดตู้เครื่องเสียงแผงประตูอะไรเลือกได้หมดครับผม นั่นก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ